สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่หน้าที่ว่าการ Job Center ที่อ่าที่สถานที่ดูแลแรงงานค่ะ Job Center คือสถานที่สถานที่ดูแลแรงงานเนาะว่าไผตกงานหางานนะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราตรงนี้นะคะ Job Center เรากำลังอาออกจากงานนะคะบ่แม่นออกกำลังออกจากงานแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อสิ้นสุด สิ้นสุด Vertrag ก็คือสัญญาจ้างนะคะ เมื่อเราสิ้นสุดสัญญาจ้างและเรายังหางานใหม่ไม่ได้นะคะ เราสามารถที่จะมาใช้สิทธิ์ คุ้มครองแรงงานโดยให้เขาอ่าซอยจ่ายอ่าซอยจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนให้เฮาจนกว่าเฮาจะหางานได้นะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของของแรงงานที่นี่นะคะ ที่เยอรมนี เพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ย ที่เฮาเฮ็ดงานเนี่ยหักไปเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าแม่หวันแต่งงานนะคะแต่งงานกับพ่อฟิลิก ซึ่งพ่อฟิลิกมีรายได้มากกว่าเราแน่นอน และเขาก็เลยได้เสียภาษีแบบแบบภาษีหน่อยๆ ภาษีเบอร์เบอร์หน่อยๆเนาะเขาจะเสียหน่อยเฮานี่เสียภาษีเบอร์สุดเลยคือเบอร์ห้าคือก็จะเสียภาษีหลายก็พูดน่ะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะหักเฮาน่ะ ซึ่งสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่หักไปนะมีห้าอย่างนำกันเนาะพี่น้องเล่าให้ฟังว่าเยอรมันเป็นแบบนี้ ก็คือเมื่อเราได้งานทำเนาะทุกอย่างต้องเป็นเข้าระบบเด้อค่ะพี่น้อง และเฮาเนี่ยจะต้องจ่ายอยู่ห้าอย่างค่ะ เงินเงินที่เขาหักไปแต่ละแต่ละเดือนเนาะเป็นงาน full time อย่างที่หนึ่งก็คือ ภาษีรายได้ส่วนบุคคลบ่ฮู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะอย่างที่สองก็คือ Krankenversicherung ก็คืออ่าเวลาเราเจ็บป่วยเนาะคือจังประกันประกันสุขภาพเฮานั่นล่ะอ่าอย่างที่สามก็คือ Pflegeversicherung ก็คือในอนาคตหรือเมื่อเราอ่าเกิดอุบัติเหตุช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอกจากจากเข้าโรงพยาบาลแล้ว ออกมาจากโรงพยาบาลซอยเหลือตัวเองบ่ได้เฮาก็ใช้ประกันสังคมประกันตรงเนี้ยเพื่อใช้สิทธิตรงนี้ให้คนมาดูแลเฮาถ้าเฮาอ่าพิการนะคะ อย่างเช่นอ่าอยู่เทิงเตียงก็จะมีพยาบาลมาคอยอ่ามาคอยตรวจมาคอยเบิ่งเฮาเนี่ยทุกทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง หรือว่าทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งมาดูเราที่เตียง จนกว่าเราจะสบาย จนกว่าเราจะขาหายเจ็บหายปวดยังประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือประกันที่โดนหักนำ Pflegeversicherung อันที่สามก็คือ Rentenversicherung ก็คือภาษีเอ่อเอ่อบ่แม่นเกษียณค่ะ เงินเกษียณเขาก็หักเอานำเด้อค่ะ เขาก็หักเอานำเอ่อเงินเดือนหลายก็หักหลาย เงินเดือนน้อยก็หักน้อย โอ้ฝนก็ตกเนาะ อันนี้เพิ่งย่างออกมาจาก Job Center นะคะ นี่ย่างขึ้นไปเป็นรถเมล์อันที่สี่อ่าไปแล้วเนาะเกษียณเนาะ อันที่ห้าอันสุดท้ายคืออิหยังสู <laughs> หักหลายอย่างโพด เงินเกษียณไปแล้ว เออ อันที่ห้าก็คืออันเนี้ยค่ะ Arbeitslos ก็คือเมื่อเราตกงาน เมื่อเราตกงานเช่น โดนไล่ออกนะคะ โดนไล่ออกนะคะ เราก็ใช้สิทธิ์นี้ค่ะ โดนไล่ออก หรือสัญญางานจ้างสิ้นสุดนะคะ แล้วเราไม่อยากต่อสัญญา เราอยากเปลี่ยนงาน เราไม่อยาก เอ่อ เราไม่อยากทำงาน ไม่อยากต่อสัญญา เราก็บอกที่ทำงานว่าบ่ต่อนะคะ เราก็เอาใบ ใบสัญญาจ้างที่มันหมด หมดอายุนั่นแหละค่ะ มาที่ Job Center มาหม่องเนี่ยค่ะ มื้อนี้แม่หวันก็ทำ ทำตามกฎระเบียบของเขาก็คือมาใช้สิทธิ์ เวลาเราหมดสัญญาจ้างนะคะ งานงานในครัวแม่หวันเนาะสัญญาจ้างเนี่ย ปีต่อปีนะคะ ตอนแรกนะ คือตลอดชีวิต <laughs> เป็นสัญญาที่ตลอดชีวิต บัดนี้อ่าเชฟเขาคิดจังไดบุ เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ อ่าเฮ็ดเป็นรายปี เพราะยังชั่ว เพราะว่าถ้าเกิดสัญญาตลอดชีวิตนี่ตายเลย ให้เขาไล่ออกอย่างเดียว บริษัทก็ลาออก แล้วลาออกเนี่ยก็อาจจะบ่ได้เงิน Job Center นะคะไผมีประสบการณ์ก็มาเล่าให้กันฟังค่ะว่า ถ้าลาออกเนี่ยได้เงินจาก Job Center หรือเปล่า หรือต้องเป็นเฉพาะคนที่ตกงานอีหลีที่บ่ได้ลาออกเนาะเช่นสัญญางานจ้างเบิด หรือว่าโดนไล่ออกเนาะ อันนี้ก็บ่มีประสบการณ์เนาะไปแล้วค่ะ รถเมล์มาแล้ว ไปละไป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 นั่งนั่งหลังสุดเลยล่ะเฮาไปจ้า ขอบคุณที่รับชมติดตามคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ